เดินชมโคกกรวดวันวันครั้งที่ 2 ขอเรียนเชิญท่านวัชรพลโตมรศักดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมา และเลขาพรรคชาติพัฒนา เปิด งานเที่ยวเพลินเดินชมโคกกรวดวันวานครั้งนี้ ขอเรียนเชิญครับ
ที่นี่ชานชาลาสถานีรถไฟโคกกรวด
ขอเสียงประมือดังๆครับ และการเปิดงานเที่ยวเพลินเดินชมโคกกรวดวันวันครั้งที่ 2 นี้นะครับ ก็เปิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ครับ สำหรับพิธีเปิดในครั้งนี้ครับ ต้องกราบขอบพระคุณครับ ท่านวัชรพลโตมรศักดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมา และเลขาพรรคชาติพัฒนานะครับ
ค่ะต้องขอขอบพระคุณท่านปลัดอาวุโสอำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านนายอำเภอขามทะเลสอค่ะ
และขอขอบพระคุณท่านภัทริกามากเมือง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ และต้องขอขอบพระคุณนะคะ นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอเมืองนครราชสีมาทุกท่านค่ะ
และในช่วงนี้จะขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ
ค่ะ